สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักนะคะของชาวราศีมิถุนนะคะ หรือว่าเมถุนนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อาเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจไม่ตรงกับทุกคน ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าดวงความรักของชาวราศีมิถุนนะคะ ในเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ Nine of Swords ใบแรกเครียดคิดมากเลยนะคะ The Lover Nine of Cups Ten of Wands The Temperance King of Cups ว้าว Nine of Pentacles Page of Cups ถึงคุณจะเครียดในเรื่องของ อ่า ความรักนะคะ แต่ว่าการเงินของคุณดีมาก ปังมากนะคะ The Moon นะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้ายขออนุญาต วางไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นมองเห็นนะคะ เรามาดูไพ่ตัวตนของคุณกันนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ชาวราศีมิถุน เก้าดาบ คุณมีความเครียดนอนไม่หลับนะคะ นอนยังไงก็นอนไม่หลับ มีความเครียดวิตกกังวล คิดมาก กลุ้มอกกลุ้มใจนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อดีตกันนะคะ อดีตนะคะ Ten of Wands เหมือนที่ผ่านมานะคะ คุณทุ่มเทให้กับความรักครั้งนี้อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ คุณทุ่มเท คุณเอาใจใส่ คุณใส่ใจนะคะ คุณทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักออกมาดีนะคะ ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ The Temperance นะคะ ไพ่ของการ พูดคุยนะคะ ไพ่ของการ ปรับตัวนะคะ คุณพยายามปรับตัวมากๆนะคะ ใน ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพื่อให้ คนรักของคุณนะคะ เพื่อให้ความรักของคุณดีนะคะ แต่คุณก็เต็มใจนะคะ เต็มใจที่จะทำนะคะ ในความรักครั้งนี้นะคะ ไพ่ The Lover สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ The Lover บางคนบางท่านถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ คุณจะได้เจอคนถูกใจนะคะ พรหมลิขิตบันดาลชักพาให้คุณได้เจอคนถูกใจแล้วนะคะ ให้คน เอ่อ ได้ปิ๊งรักแล้วนะคะ หรือไม่ก็ ถ้าคนมีคู่นะคะ ตอนนี้ก็คือรักกันดีนะคะ รักกันดี มีความเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ แต่ว่าบางตำรานะคะ บางตำรานะคะ เห็นเขาบอกว่า The Lover ก็คืออาจจะมีมือที่สามเข้ามานะคะ อาจจะมือมีมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณเครียดนะคะ มีความกังวลนะคะในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าแม่หมอนะคะ คิดว่า The Lover นี่ก็คือ คือการที่คนสองคนรักกันนะคะ อาจจะมี อ่า อุปสรรคบ้างนะคะ อาจจะมี เอ่อ อะไรมาคอยขัดขวางบ้างนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อคนสองคนนะคะ หวังที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ มีความรักกันด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะคะ ก็สามารถที่จะปรับตัวนะคะ ปรับใจเข้าหากันได้นะคะ ความรักบางทีอาจจะขอให้ถูกที่ถูกเวลานะคะ ถูกกาลเทศะนะคะ ก็โอเคแล้วนะคะ เรามาดูตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งปัญหา ปัญหาและแนวทางแก้ไข Nine of Pentacles นะคะ คือการเงินปังมากดีมากๆนะคะ ชาวราศีมิถุนการเงินของคุณดีมาก เหมือนคุณมีความสุขนะคะ ในการทำงานนะคะ เอ่อ มีความสุขที่ได้เห็นการเงินของคุณแบบงอกเงยงดงามนะคะ เห็นการเงินของคุณผลิดอกออกผลรายได้แบบสวยงามนะคะ เหมือนคุณก็มีความสุขแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าบางทีก็อาจจะมีเครียดบ้างนะคะ แต่บอกเลยว่าในเดือนนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคนมีคู่ ถ้ามีคนเข้ามาหาพยายามเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ขอให้คุณมีความอดทน ขอให้คุณซื่อสัตย์นะคะ ในคู่ของคุณนะคะ เพราะเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์นะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้เกิดความเครียดนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณได้นะคะ มันจะได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ได้รับสิ่งดีๆ หรือไม่ก็บางคนบางท่านถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ จะมีคนอายุน้อยกว่าคุณนะคะ มามอบความรักมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะมีฐานะทางการเงินที่ดีด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่อายุน้อยกว่า ถ้าอายุเท่ากันหรือมากกว่า แต่ว่าเขาจะมีความเป็นเด็กนะคะ เขาจะมีความเป็นเด็ก ที่เขาจะมามอบความรู้สึกดีๆ มามอบข่าวดีนะคะ ให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ไพ่ใบนี้นะคะ King of Cups เป็นไพ่ของ เอ่อ อนาคตนะคะ คุณนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ว่าเติมเต็มเลยทีเดียวนะคะ เก้าถ้วย แล้วก็ราชาถ้วยนะคะ คุณรอคอยความรักที่ดีนะคะ รอคอย เอ่อ ความรักที่จริงใจที่จริงจังนะคะ ตอนนี้คุณมีพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ Nine of Cups ก็คือ เอ่อ พึงพอใจมีความสุขที่อยู่ด้วยตัวเองได้ มีงานมีเงินนะคะ มีฐานะดีแล้วนะคะ ขาดแค่อีกหนึ่งใบเท่านั้นเพื่อจะให้เติมเต็มให้ครบสิบถ้วยนะคะ คุณรอคอยความรักดีๆอยู่นะคะ แต่ว่ามันเหมือนอาจจะยังคุณยังไม่เจอนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะหักโหมทำงานหนักมุ่งแต่งานนะคะ ทำแต่งานนะคะ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะ มีคนเข้าหาคุณยาก อาจจะเจอคนได้ยากนะคะ ฉะนั้นนะคะ ขอให้คุณได้ออกงานสังสรรค์บ้างนะคะ งานสังคมบ้างของหน่วยงานนะคะ ไพ่สรุปนะคะ สรุปเป็น The Moon นะคะ Seven of Pentacles เห็นไหมคะ การเงินของคุณนะคะ คนที่ลงทุนลงแรง คนที่ทำงานหนักมาก่อนหน้านี้นะคะ การเงินของคุณนะคะ ผลิดอกออกผลนะคะ อย่างงดงามเลยทีเดียวนะคะ คุณเฝ้ามองการเงินของคุณ คุณทำงานหนักมาก คุณ มุ่งที่จะสร้างฐานะของตัวเองให้ดีให้มั่นคงนะคะ แต่ว่า The Moon นะคะ ความ เอ่อ ความไม่ชัดเจน ความคิดมาก ความวิตกกังวลนะคะ ความหม่นหมอง ความ ยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ ตอนนี้เหมือน เหมือนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันยังไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ มันก็เลยทำให้คนที่อาจจะเข้ามาเนี่ย มันอาจจะ เขาอาจจะยัง ไม่ได้ตอบโจทย์คุณ ยังไม่ตอบโจทย์คุณนะคะ มันก็เลยทำให้คุณ เครียด มันทำให้คุณ เอ๊ะ จะปฏิเสธเขายังไง จะไปต่อดีไหม จะยังไง จะโน่นนี่นั่นนะคะ ตอนนี้มัน มันก็เลยแบบขมุกขมัวอยู่นะคะ คุณรอคอยไหม คุณรอคอย คุณอยากมีความรักไหม คุณอยากมี King of Cup คุณมีความรักดีๆอยู่ในมือของคุณแล้วนะคะ รอ คุณรอที่จะมอบให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ คุณรอที่จะมอบ คุณรอนะคะ พรหมลิขิตบันดาลชักพา ซึ่งพรหมลิขิตจะบันดาลชักพาให้คนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ มา มาพบเจอกับคุณนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเครียดก็ได้ คุณอาจจะไม่ชอบคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะยังไม่ถูกใจก็ได้ แต่ว่าเขาจะ เขาอาจจะตื้อคุณก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณเครียด เขาอาจจะยัง เขาอาจจะไม่ยอมคุณก็ได้นะคะ ยัง ยังไม่ยอมหนี ยังไม่ยอมห่างไปไหนนะคะ เขา คือเหมือนตอนนี้เขาตื้อคุณ คุณนะคะ มันก็เลย คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง working woman working men นะคะ working ทุกเพศนะคะ ทุกวัยนะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งขยันขันแข็งนะคะ พอมีเด็กเข้ามามันก็เลยอาจจะ เหมือนอาจจะทำให้กระชุ่มกระชวย แต่ว่าคุณก็ยังมีความคิดมากวิตกกังวลอยู่ อาจจะด้วยเรื่องของอายุก็เป็นได้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของอายุนะคะ ที่ทำให้คุณเครียดนะคะ ที่คิดมากว่าจะเอาอย่างไรดีต่อไปนะคะ ยังไงขอให้ชาวราศีมิถุนนะคะ มีความรักที่ดีนะคะ ความรักที่ ซื่อสัตย์จริงใจนะคะ ความรักที่มั่นคงนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ